นะคะ เราจะมาเย็บแมสตัวนี้นะคะ เป็นแมสห้อยคอ มีตัวล็อกนะคะ ตัวล็อกยางยืดที่เราจะมาสอนเย็บวันนี้เนาะ แมสตัวนี้ทรงสวยมากนะคะ อันนี้เป็นไซส์ M เนาะ ด้านหลังเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ ข้างหลังก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นผ้าที่แบบไม่เป็นขนนะคะ ใส่แล้วก็จะไม่คันจมูกผ้าตัวนี้เนาะ แมสของ Jassada ก็จะเลือกผ้ามาอย่างดีเลย แล้วส่วนตรงนี้ก็จะมีลวดนะคะ เพื่อล็อกตรงจมูกเนาะ ไม่ให้แบบว่าสำหรับคนที่ชอบแน่นๆ ก็จะมีลวดตรงนี้บีบลวดเข้าไปนะคะ เพื่อให้แนบใบหน้า อันนี้เดี๋ยวเราขั้นตอนเราจะสอนเย็บแมสตัวนี้นะคะ ขั้นแรกทำยังไง ขั้นแรกเราก็ทำแบบกระดาษกันก่อนนะคะ แบบกระดาษมาก็จะเป็นรูปนี้ อันนี้เราตัดมาเรียบร้อยเราวัดวาดมาเป็นแบบกระดาษ พอตัดมาเป็น2ชิ้นประกบกันแบบนี้นะคะ เราก็เริ่มเย็บเลยค่ะ ปึ๊บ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  เย็บ1ตีนผีนะคะ 1ตีนผีเป็นยังไง 1ตีนผีก็คืออย่างนี้นะคะ 1ช่วงเข้ามาเรียก1ตีนผีนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านใน อะไหล่ของผ้าเราก็จะมี3ชิ้นนะคะ จะเป็นผ้าขาว1ชิ้นแบบนี้ อย่างนี้1อย่างนี้2ชิ้น อย่างนี้2ชิ้น ผ้าลายอย่างนี้2ชิ้น แล้วถ้าคนอยากมีไส้กรองตรงกลางเป็นผ้าที่ไม่เป็นขน อีกชิ้นหนึ่งเราก็จะตัดมาเป็นไซส์นี้นะคะ อีก2ชิ้น วิธีเย็บเริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยก็คือเราจะเอาผ้าสีขาว2ชิ้นประกบด้วย ผ้าที่เป็นไส้กรอง ผ้าที่ไส้กรอง1ชิ้น ผ้ามัสลินไส้กรองนะคะ แล้วก็เย็บไปตามนี้1ตีนผี แล้วก็เย็บขอบนะคะ เย็บขอบ2ฝั่ง เก็บด้านในให้เรียบร้อยนะคะ พอเย็บขอบเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวปัดเส้นได้นิดหนึ่ง ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ เย็บขอบเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ กางออกมา ยังไม่ได้ตัดปุ๊บ กางออกมา เมื่อเราเย็บ อ๋อ นิดนึง เราต้องเย็บตรงนี้มาก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็เย็บตรงนี้มาก่อนนิดนึง เมื่อได้แล้วปุ๊บ เราก็พลิกกลับมา กล้องมันยังไม่ค่อย work พลิกกลับมา ดันให้ตึง อันนี้เป็นชิ้นในของผ้าแมสนะคะ ดันให้ตึงแบบนี้ เมื่อเราเย็บผ้าแมสที่ได้แล้ว อย่างนี้นะคะ อย่างนี้เหมือนกัน เราก็พลิกกลับมานะคะ อย่างนี้ แล้วประกบด้วยกัน ประกบเข้าด้วยกัน ให้ตะเข็บสำคัญนะคะ ให้ตะเข็บมาทางเดียวกันนะคะ ให้ตะเข็บด้านในมาทางเดียวกัน และด้านนอกสลับกันแบบนี้มันจะได้ไม่หนานะคะ ตะเข็บตรงนี้เนาะ ด้านในไปทางเดียวกัน2อัน และด้านหน้าไปทางโน้นนะคะ เพื่อจะได้ไม่หนา จากนั้น จัดให้เรียบค่ะ